น้ำหัวบีทรูทนะคะ เมื่อก่อนป้าน้องก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ พอมาอ่านสรรพคุณของมันแล้วมารู้ตอนที่เรียนนะคะ เรียนเรียนที่วิไลเทคนิคค่ะ อาจารย์สมฤทธิ์นะเวลาทำซอสมะเขือเทศและซอสพริกเนี่ย อาจารย์ให้เอาน้ำของมันนะคะ ใส่ปนไปในซอสมะเขือเทศ หรือจะเอาตัวเนื้อมันที่ต้มแล้วปั่นรวมกับมะเขือเทศหรือพริกก็ได้ค่ะ สีเขาก็จะแดงสดไม่ตกนะคะ เก็บไว้หลายปีก็ไม่ตกสีอาหารยังตกนะคะ จะทำให้สีสวยขึ้นค่ะ แล้วเขายังมีประโยชน์เขามีบีทาม บีทามินนะคะ เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ลดการเจริญเติบโตของเนื้องอก แล้วแก้อาการไอเจ็บคอขับเสมหะ แก้ปัญหาประจำเดือนไม่ปกติ ช่วยให้การ ไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆดีขึ้น ลด การสะสมของไขมันและลดการอุดตันในหลอดเลือดเห็นไหมคะ คุณค่าเขาถ้าเผื่อดื่มประจำเสริมสร้างการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายค่ะ ก็จะแข็งแรงค่ะ เห็นไหมคะ คุณค่าเขาเยอะ สีเขาสวยค่ะ ป้าน้องก็เติม เอ่อปั่นเสร็จกรองเสร็จแล้วก็เติมส้มจี๊ดหรือมะนาวเข้าไปหน่อยนะคะ เติมเกลือนิดนึงน้ำผึ้งนิดนึง ให้เขาหวานปะแล่มปะแล่มค่ะ อย่าให้หวานเยอะนะคะ คุณค่าเขามากมายนะคะ ลองทำกินนะคะ เนี่ยเอาไปใส่เวลาหมักหมูแดงเนี่ย ใส่ผงหมูแดงเสร็จก็เอาเนี่ยใส่ หมูแดงเขาจะแดงสวยค่ะ หมักทิ้งไว้ ทำซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ใส่ได้นะคะ เขาก็จะแดงอยู่ตลอดเป็นปีเลยค่ะ ไม่ตกนะคะ
บีทรูท
เอามาทำน้ำบีทรูทกินได้นะคะ นี่เดี๋ยวป้าน้องจะเอามาใส่ ในน้ำจิ้มหอย ทำซอสพริกทำซอสศรีราชาใส่ได้นะคะ เขาสีเขาจะไม่ตกแล้วเขาแดงธรรมชาติค่ะ ถ้าเผื่อสีอาหารใส่แล้วจางนะคะ อันนี้ไม่จางนะคะบีทรูทเนี่ยนะคะ
หัวบีท
มันมีบีทามินนะคะ เป็นกรดอะมิโนที่ช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็งค่ะ ลดการเติบโตของเนื้องอก ลดลม และรบกวน ช่วยให้เลือดลมและระบบการหมุนเวียนของเลือดนะคะ ทำงานได้มากขึ้น มีสาร แอน ไทไซยานินต้านอนุมูลอิสระ ชะลอสารก่อมะเร็งค่ะ นะคะ ลดการเกิดโรคหัวใจอัมพาต ถ้าเผื่อดื่มประจำเนี่ย จะเสริมสร้างการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกาย สารสกัดจาก บีทรูทเนี่ยลดกระแส การสะสมของไขมันนะคะ ลดการอุดตันหลอดเลือดในสมองช่วยให้การหมุนเวียนโลหิตดีขึ้น เป็นยาระบายแก้ท้องผูกขับปัสสาวะดื่มตอนเช้า แก้อาการไอเจ็บคออักเสบเสมหะลดการบวมต่างๆนะคะ แก้ปัญหาประจำเดือนมาไม่ผิด ผิดปกตินะคะเนี่ยเขาโดนมือสียังติดมือแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปต้มก่อนแล้วก็เอามาปั่นนะคะ แล้วป้าน้องจะทำน้ำบีทรูทกิน แล้วก็จะเอานิดนึงใส่ น้ำจิ้มซอสหอยนะคะเขาจะได้มีสีแดงเป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง หั่นอีกให้มันเล็กอีก ไม่ต้องเล็กมาก อืมแล้วก็สอง เดี๋ยว นี่ขนาดน้ำล้างยังแดงเห็นไหมคะบีทรูทนะคะต้ม ใส่น้ำ ประมาณสักสองแก้วค่ะเดี๋ยวจะจะเอาไปปั่นตอนนี้ป้าน้องจะใช้น้ำของเขาเนี่ยค่ะเขาจะออกแดงเห็นไหมคะ ใส่ไปนะในน้ำจิ้มหอยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยทีแรกเขาจะสีส้มพอใส่ไปเขาจะแดง คุณทำซอสพริกซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะไม่อย่าไปใส่สีค่ะใส่สีเนี่ยนานๆเขาจะ เขาจะจางค่ะอันนี้ไม่จางนะคะเขาจะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดเลยค่ะแล้วไม่เป็นโทษเลยค่ะ สีจากธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะซอสพริกก็จะเอสซอสที่เราทำกินก็น้ำจิ้มหอยเนี่ยเขาก็จะแดงขึ้น ลองชิมสิ
ที่ต้มไว้ใส่ลงในเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็ปั่น
หัว บีทรูทนะคะต้มเสร็จแล้วก็คั้นเอ๊ะปั่นเสร็จค่ะแล้วก็มาคั้นใส่แก้วนะคะ แล้วก็คั้นออกไปน้ำหนึ่งแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ ไม่ต้องเข้มข้นมากนะคะแล้วป้าน้องจะตักกากใส่ ช้อนหนึ่งค่ะให้มันมีกากบ้าง ให้มันมีใส่นิดนึง ใส่ส้มจี๊ดหน่อยใส่น้ำผึ้ง ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะสองช้อนชาก็ได้ค่ะ จะเอาหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ น้ำผึ้งใส่มากไม่ได้แล้วค่ะ นี่น้ำผึ้งเดือนห้าค่ะ
แบ่ง
เก็บไว้ค่ะ จะเอาไว้เวลาหมักหมูแดงแล้วใส่เข้าไปมันจะทำให้ สีแดงสวยน่ารับประทานนะคะ เนี่ยก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเข้าตู้เย็นค่ะ
ผลไม้ชนิดเดียวกันนะคะ ใส่ภาชนะต่างแตกต่างกันก็จะดู น่ากินแตกต่างกันค่ะ